กรมอุตุ เผยอากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นแล้ว อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาปกคลุมทั่วไทย กรมอุตุ รายงานสภาพอากาศ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาอ่านต่อได้ที่ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา โดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย